Gift Angel Radio เก้าสิบห้าจุดห้า Present Gift Angel on ที วี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Beauty Angel ค่ะ
เฟย Angel ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Gift Angel on ที
Gift Angel on ทีวี
วี
ครับก็สามารถติดตามกับพวกเราได้นะครับที่ Gift Angel Radio เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับ รวมถึงแฟนเพจของเรานะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช gift angel radio ครับ ยังไม่หมดแค่นี้ฮะยังมี YouTube ด้วยที่ ดับเบิลยู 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 ยูทูบ ดอท คอม สแลช gift angel เก้าห้าห้า ครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในช่วงนี้ครับ
ขอขอบคุณค่ะ มา มาถึงช่วงแรกของเราดีกว่าค่ะน้องเฟย
ครับ
ช่วงของพี่บิวตี้เองนะคะ นั่นก็คือช่วงของ Angel Tip ค่ะ วันนี้จะพาไปเจอกับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใช่แล้ว
สตรอเบอรี่แบบแบบแบบไหนอะ
เอ่อ เป็นแบบผล
เป็นแบบผล
ใช่ น้องเฟยชอบทานไหมคะ
อืม ชอบครับ
มันอร่อยเนาะ
อร่อยมากๆมีเปรี้ยวๆนิดนึงหวานๆนิดนึง
อ่า อ่า แล้วถ้าผู้หญิงสตรอเบอรี่ล่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
แล้วตัวเองเป็นไหม
เป็น
<laughs> ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
เออ ก็เป็นผลสตรอเบอรี่นั่นแหละที่พี่บิวตี้ได้บอกไปนะคะ นอกจากจะอร่อย น่าทานแล้ว สตรอเบอรี่ยังมีประโยชน์มากกว่านั้นด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่แล้ว น้องเฟยอยากรู้หรือยัง
อยากรู้แล้วครับ
คุณผู้ชมล่ะคะ อยากรู้หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมในช่วงนี้ Angel Tip ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต๋า เอ แปด นะครับ คุณกำลังอยู่กับ Gift Angel on ที วี ครับผม
Angel Search Gift Angel Radio และ Gift Angel on ที วี เปิดรับสมัคร Angel หน้าใหม่จำนวนมาก ทั้งนักจัดรายการและพิธีกรรายการทีวี คุณสมบัติวัยรุ่นทั้งชายและหญิง อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี หน้าตาดีมีความมั่นใจกล้าแสดงออก กติกาการรับสมัครรูปถ่ายขนาดจัมโบ้และสำเนาบัตรประชาชนอย่างละ สอง ชุด พร้อมแนบคลิปเสียงการจัดรายการ หรือคลิปเสียงการเป็นพิธีกรความยาวไม่เกิน สาม นาที สมัครด้วยตนเองที่ เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ แปด สอง สี่ สอง เก้าสิบห้าจุดห้า คลื่นนี้ล็อกซะ Gift Angel Radio ร่วมกับ เค พี เอ็น Award Present Gift Angel Campus Tour ครั้งที่ สิบ รวมพลัง Angel ต้านยาเสพติด พบกับกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมเล่นเกมลุ้นของรางวัลมากมาย และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เค พี เอ็น Award โฟนลิง ไต้ฝุ่น เจ็ด กันยายนนี้ พบกันที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา แล้วพลังเสียงเพลงจะขับไล่ยาเสพติด
Angel Tip และในช่วงของ Angel Tip วันนี้นะคะ Beauty มีเรื่องราวเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ค่ะ เจ้าผลไม้หน้าตาน่าเอ็นดูน่ากินชนิดนี้นะคะ นอกจากที่จะรสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวแล้วนะคะ เขายังมีประโยชน์มากมายกว่านั้นอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสายตาของคุณนะคะ เพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับดวงตาส่วนใหญ่แล้ว จะเกิดจากอนุมูลอิสระ แล้วก็ขาดสารอาหารบางชนิดค่ะ แต่ว่าในเจ้าสตรอเบอรี่นะคะ เขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินซี ฟลาโวนอยด์ กรดฟีโนลิกค่ะ แล้วก็จะช่วยนะคะชะลอกระบวนการดังกล่าว แถมยังมีโพแทสเซียมค่ะ ที่จะช่วยปรับความดันในตาให้เป็นปกติอีกด้วยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ เจ้าสตรอเบอรี่ยังช่วยป้องกันโรคข้ออักเสบ แล้วก็โรคเกาต์ได้ด้วยนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อถูกใช้งานนานๆเข้านะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะมีแต่ถดถอยของเหลวบริเวณข้อต่อกระดูกให้เหือดแห้งลงไปเรื่อยๆค่ะ และร่างกายนะคะก็จะสะสมสารพิษอย่างเช่นพวกกรดยูริกเอาไว้มากขึ้นอีกด้วย ทำให้โรคข้ออักเสบ แล้วก็โรคเกาต์ถามหาค่ะ แต่ว่าอย่าห่วงไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสามารถขับไล่เจ้าโรคทั้งสองนี้ได้ ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และก็สรรพคุณล้างพิษของสตรอเบอรี่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องซื้อมาทานกันแล้วล่ะค่ะ นอกจากนั้นใครที่เป็นห่วงเรื่องของโรคมะเร็งนะคะ นี่เลยแค่คุณนะคะ กินสตรอเบอรี่ทุกวันเซลล์มะเร็งแล้วก็เนื้องอกต่างๆนะคะ จะชิดซ้ายไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระพวกวิตามินซี โฟเลต แล้วก็แอนโทไซยานินนะคะที่มีอยู่มากมายค่ะ และอีกทั้งนะคะยังช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองค่ะ ยิ่งแก่ไปเราก็ยิ่งมีโรคหลงๆลืมๆใช่ไหมคะ แต่ว่าสตรอเบอรี่ค่ะจะช่วยคุณได้ เพราะว่าวิตามินซีแล้วก็โฟโตนิวเทียสค่ะ ที่จะทำให้อนุมูลอิสระหมดฤทธิ์แล้วก็คืนความอ่อนเยาว์ให้แก่ระบบประสาทของคุณนั่นเองนะคะ ต่อมายังไม่หมดนะคะสตรอเบอรี่ประโยชน์เยอะจริงๆ ลูกเล็กๆแค่นี้นะคะเขายังช่วยลดความดันโลหิตค่ะ และยังช่วยกำราบโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีทั้งใยอาหารโฟเลตสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ แถมวิตามิน บี บางชนิดที่พบได้ในสตรอเบอรี่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ แหมเห็นลูกเล็กๆแค่นี้แต่ว่าประโยชน์เยอะจริงๆ จิ๋วแต่แจ๋วเลยค่ะสำหรับสตรอเบอรี่เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้รับประโยชน์ดีๆจากสตรอเบอรี่ก็ไปหาซื้อมาทานกันได้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
สวัสดีครับคชา เอ เอฟ แปด ครับ และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Gift Angel on TV ครับ
ก็สำหรับเมื่อกี้นะครับพี่บิวตี้นะก็ได้พาไปชมคุณประโยชน์ดีๆนะครับของสตรอเบอรี่มาแล้วนะครับสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดมากค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ในช่วงนี้นะเฟยมีอะไรดีๆมาแจกด้วยนะครับ นี่เลย
โอ้โห
มันคือที่คั่นหนังสือของคชานั่นเองค่ะ
ครับ เป็นที่คั่นหนังสือรูปน่ารักน่ารักนะจากคชาด้วยนะครับ อยากได้ไหม
อยากได้ค่ะ แล้วต้องทำยังไงคะเนี่ย
ง่ายๆเลยนะครับ เพียงโพสต์รูปของคชานะผ่านแฟนเพจของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช gift angel radio นะ พร้อมเขียนบรรยายมาด้วยนะ บรรยายให้โดนใจเราที่สุดครับ ใครบรรยายโดนใจที่สุดนะ รับไปเลยนะ สิบ รางวัลกันเลยทีเดียว
ว้าว ตั้งสิบรางวัลนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับต้องรีบๆกันหน่อยแล้วนะคะอ่ะอ่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะน้องเฟย
มีอีกเหรอครับ
มีอีกค่ะ วันนี้มีของรางวัลจากน้องเฟรมมาแจกด้วย
โอ้โห นี่มีเยอะเลยนะวันนี้
ใช่แล้วอ่ะเอาไปถือนะคะ นี่เป็นพวงกุญแจรูปกีตาร์ของน้องเฟรมค่ะ กติกาเหมือนกันเลยนะคะสำหรับแฟนคลับของน้องเฟรมก็หารูปน้องเฟรมมาโพสต์นะคะที่แฟนเพจของเราแล้วก็บรรยายใต้ภาพให้โดนใจสิบรางวัลสิบท่านรับไปเลยค่ะ และสำหรับแฟนคลับท่านไหนนะคะที่นำรูปและข้อความมาโพสต์ได้โดนใจพวกเรามากที่สุดย้ำว่ามากที่สุดสองท่านแรกรับไปเลย เสื้อจากน้องเฟรมในซิงเกิลวันเดียวค่ะเป็นรางวัลใหญ่ของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ
Angel Search Gift Angel Radio และ Gift Angel on TV เปิดรับสมัคร Angel หน้าใหม่จำนวนมากทั้งนักจัดรายการและพิธีกรรายการทีวี คุณสมบัติวัยรุ่นทั้งชายและหญิง อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี หน้าตาดีมีความมั่นใจกล้าแสดงออก กติกาการรับสมัครรูปถ่ายขนาดจัมโบ้และสำเนาบัตรประชาชนอย่างละ สอง ชุด พร้อมแนบคลิปเสียงการจัดรายการ หรือคลิปเสียงการเป็นพิธีกรความยาวไม่เกิน สาม นาที สมัครด้วยตนเองที่ เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ แปด สอง สี่ สอง เก้าสิบห้าจุดห้า คลื่นนี้ล็อกซะ Gift Angel Radio ร่วมกับ เค พี เอ็น Award Present Gift Angel Campus Tour ครั้งที่ สิบ รวมพลัง Angel ต้านยาเสพติด พบกับกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมเล่นเกมลุ้นของรางวัลมากมาย และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เค พี เอ็น Award โฟนลิงก์ ไต้ฝุ่น เจ็ด กันยายนนี้ พบกันที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา แล้วพลังเสียงเพลงจะขับไล่ยาเสพติด
อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ใครคน ที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอยอยู่ไหน ในจักรวาลแห่งนี้ ฉันลงล อยอยู่กลางผู้คนหมื่นพันเพื่อตามสอหาเธอ อยู่ไหนใต้ฟ้าตรงที่ใด ในบรรดาผู้คนหมื่นพันรอบรอบกายใครคนไหนคือเธอ คนเดียวในจักรวาล Yeah.
Gift Enjoy
Gift Enjoy วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการสัมภาษณ์สดกับศิลปินจากบ้าน เอ เอฟ นั่นคือเต๋าและคชา เอ เอฟ แปด นั่นเอง บรรยากาศการสัมภาษณ์สดครั้งนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวถามข้าชาก่อนแล้วกันข้าชามาที่อุดรบ่อยไหมครับ
ครับ ก็นี่เป็นครั้งที่สองของผมครับที่มาอุดร ครั้งที่แล้วก็มา Gift Angel ครั้งนี้ก็มา
ครับผม นะจำได้
Gift Angel อีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับผม
ครั้งแรกที่มาที่นี่ครับผม
เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่เลย
แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาอุดรนะฮะอ่าผมเคยมาอยู่อุดรสองปี
อ่า ใช่ป่ะมา
ผมเรียนอยู่อนุบาลอุดรธานี
อุ้ยจริงนะ
ป ห้า ป หก
ผมเหรอครับ อาหารอีสานเหรอ ตับหวาน
ตับหวานเนี่ยแฟนคลับฟังอยู่นะครับตับหวานตอนนี้ยังทัน
มาคู่กับข้าวเหนียวเนี่ย โอ้โห
แหม
เนี่ยผมชอบกินลาบหมูครับ
อ๋อชอบ
จำจำชื่อร้านไม่ได้
ลาบหมูที่หนึ่งใช่ป่ะ
ในในเมืองครับกลางเมืองเลยมันจะอร่อยมากครับ
ใช่ป่ะ
กินอาหารฝรั่งไม่เป็นผมอ่ะไม่ชอบ
จริง ใช่ป่ะ
กำลังใจของผมมันเกิดจากหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือครอบครัวเป็นคนให้กำลังใจ และอีกอย่างหนึ่งคือ ผมเห็นภาพตัวเองว่าผมจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้ ผมเห็นภาพนั้นมาตลอด
นะ ใช่ป่ะ
ผมต้องทำให้ได้
ตอนแรกผมเตรียมเพลงไปเพลงเดียวด้วยซ้ำ
นะนะ
<laughs> ก็คือ
นะครับ
เอ เอฟ เดี๋ยวเขาจะร้องหลายเพลงใช่ไหมตอนออดิชั่นแต่ผมเตรียมไปเพลงเดียวเลยเพลงเด็ดเพลงเดียวเลย
อ่าใช่ใช่ ครับผม
พอคุณครูเขาบอกว่าอ่ะร้องเพลงสิเอาแล้วไง
ครับผม
<laughs> ก็เลยแบบ อ่าโอเคเอานึกเพลงเก่าๆที่เก็บไว้ในคลังเพลงเก่าๆเข้ามาร้องให้ฟัง
อ่าฮะ เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับ
ครับผมก็เป็นเป็นเพลงแรกนะของกชาก็รู้สึกดีใจมากครับ
ครับผม
แล้วตอนนั้นก็ได้ทีมงานของพี่โอมกับพี่ดีเป็นคนทำให้
ครับผม ครับผม
แล้วเนื้อเพลงมาแบบรู้สึกว่าเออเนี่ยเราแหละ เพลงนี้แหละเหมาะสำหรับเราครับ ตอนนั้นเข้าห้องอัด
ครับผม
จำได้ใช้เวลาผมใช้เวลานานเหมือนกันเพราะผมตื่นเต้นประมาณแปดชั่วโมง
อ่า ครับผม
รอบแรกไปร้องร้องร้องที่โอมเขาเรียกออกมาข้างนอกมา มาทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงใหม่ลองอ่าน
ครับ
แล้วก็เข้าไปอัดอีกรอบนึงออกมาเป็นเพลงนี้เลยครับครับ ผมว่าเป็นใครเจอเหตุการณ์แบบในเพลงผมว่าเจ็บทุกคน
ครับผมในส่วนตัวของข้าชายนี่เคยโดนเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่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 เชิงว่าจะเหมือนทีเดียวแต่ก็มีคล้ายๆเกี่ยวกับตัวเองด้วย
คล้าย
แล้วก็เห็นคนอื่นโดนแบบนั้นมาด้วย
ๆอ๋อ
ก็ทำให้เราแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้น
เพราะเธอคนเดียวครับอ่าชื่อเพลง
เพราะเธอคนเดียวเพลงนี้เป็นเพลงเนื้อหาอะไรประมาณยังไงมั่ง
เนื้อหาก็จะประมาณแบบผู้ชายแบดแบดหน่อยที่แบบมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายผู้หญิงทิ้งก็ต้องไปง้อเขาเหมือนเดิม
ครับผม มันเป็นคล้ายๆกับบุคลิกของตัวเราเองไหมหรือว่ายังไงเพลงนี้
เอ่อก็แต่ว่าเป็นแบบอารมณ์ผู้ชายกวนๆมากกว่า
ครับผม
เป็นเพลงแนวป๊อปแดนซ์ด้วยแบบมีเต้นด้วย
ครับผม
ซึ่งตอนแรกก็ชอบฟังเพลงช้าอยากร้องเพลงอยากร้องเพลงช้าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ครับผม
ซึ่งพอออกมาเอ้ย คนอื่นก็ร้องเพลงช้า เราน่าจะแหวกออกมาเป็นเพลงเร็วบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อใช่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 
แล้วก็เราก็แบบว่าอยากเต้นด้วย แล้วก็อยากมีแบบพื้นฐานด้านนี้
ครับผม
แล้วก็อยากเรียนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ดับเบิลยู
ครับผม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผม
ครับผม
ที่สำคัญซิงเกิลที่สองกำลังจะออกมาเร็วๆนี้อ่
ถูกต้องครับ
ซิงเกิลที่สองนี่เกริ่นๆหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นเพลงสไตล์ไหนอะไรยังไงคะชาครับ
า
ซิงเกิลที่สองของกระชานะครับเกริ่นไว้หน่อยแล้วกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่พ้นเพลงอกหักแน่นอน
ใช่ใช่ไหมอ่า
เอาเป็นคนมีปมหรือเปล่าครับคุณ
นั่นสิ
<laughs> อกหักอย่างเดียวเนี่ย
เป็นคนมีประวัติหรือเปล่าเนี่ย
ผมมาสายนี้
อ๋อ
อ๋อแล้วก็น้องเต๋าอะไรครับเพลงซิงเกิลที่สอง
ของเต๋าก็ จะคงความเท่ครับอ่า
ยัง ยังยังเป็นเพลงเต้นเหมือนเดิมไหม
ก็อาจจะไม่เร็วเท่าเพลงที่แล้วอ่าแต่ว่าเป็นประมาณมีเดียมอ่าแต่ว่าสไตล์เพลงจะออกมาเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามกันอาจจะไม่ไม่ใช่แบบเพลงแรก
อืม อืม
อาจจะแตกต่างกันออกมาฉีกออกมาเลยก็ว่าได้เป็นแบบ
ครับผม
ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุกทุกเรื่องที่แล้วมา ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไปทางอื่น
หมดลมแล้ว
จะมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มัน จะกิน ก็ไม่กิน
เย่เย่
ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีกระใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลยที่ว่ารักรักแล้วคงไม่คล้าวกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว
เธอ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 โอเค เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ในช่วงของ Angel พาชิม
แองเจิลพาชิม
พี่บิ๊ก Angel ค่ะ ร่วมกับ
เฟยแองเจิลครับและพี่น็อกแองเจิลฮะ
สามหนุ่มของเรานะคะ จะพาไปตะลุยกับถนนคนเดินค่ะ วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะน้องเฟย
สนุกมากๆครับ
ใช่ไหมแล้วมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าคะ
มีครับเฟยรู้สึกว่าวันนั้นเฟยจะหลงทาง
จะเป็นยังไงนั้นต้องไปติดตามนะคะในช่วงของ Angel พาชิมนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้หมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วนะคะ แต่อย่าลืมสำหรับช่องทางการติดต่อค่ะ ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กิฟต์แองเจิลเรดิโอ ครับ
และก็ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช กิฟต์แองเจิล เก้าห้าห้า นะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I party hard like carnival, let's burn this mother down.
Angel Search Gift Angel Radio และ Gift Angel on TV เปิดรับสมัคร Angel หน้าใหม่จำนวนมาก ทั้งนักจัดรายการและพิธีกรรายการทีวี คุณสมบัติวัยรุ่นทั้งชายและหญิง อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี หน้าตาดีมีความมั่นใจกล้าแสดงออก กติกาการรับสมัครรูปถ่ายขนาดจัมโบ้และสำเนาบัตรประชาชนอย่างละ สอง ชุด พร้อมแนบคลิปเสียงการจัดรายการ หรือคลิปเสียงการเป็นพิธีกรความยาวไม่เกิน สาม นาที สมัครด้วยตนเองที่ เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สี่สอง สองสี่แปด สองสี่สอง เก้าสิบห้าจุดห้า คลื่นนี้ล็อกซะ Gift Angel Radio ร่วมกับ เค พี เอ็น Award Present Gift Angel Campus Tour ครั้งที่ สิบ รวมพลัง Angel ต้านยาเสพติด พบกับกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมเล่นเกมลุ้นของรางวัลมากมาย และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เค พี เอ็น Award โฟนลิง
ต้องช่วยรักรักษาหัวใจฉันเลย
ไต้ฝุ่น เจ็ด กันยายนนี้ พบกันที่โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา แล้วพลังเสียงเพลงจะขับไล่ยาเสพติด
จริงๆให้ทุกคนต้องทำการบ้านนะครับ
ครับผม
คือคือคืออยากให้มันมีอะไรที่แบบแปลกใหม่กว่าเทปเดิมๆ
ครับผมได้ครับ
นะ
การบ้านเดี๋ยวผมทำทุกวิชาแล้วนะ
เฟยเฟยเฟยพี่สาระครับสาระครับอยากให้งานออก
เหรอ เฮ้ยซีเรียสนะเว้ยเฮ้ยซีเรียสนะเว้ย
อ่า โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยประชุมมาหลายชั่วโมงแล้วป่ะเริ่มหิวแล้วหาซื้ออะไรกินดีกว่าปะ วันนี้มีถนนคนเดินไหม อ่า
ไม่พี่ถามว่าเงินมีไหมถามว่าถนนคนเดินมีป่ะ
ถามว่าเงินมีไหม ออกกันสิสิบบาท
สี่สิบห้าสิบห้าสิบห้าสิบสองบาท
สี่สิบบาท
ผมมีสี่บาท
อย่าเรียกว่าออกเลยเอาเก็บไว้ไปซื้อลูกอมไปเรามีตังค์อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาททำอะไรได้ ซื้ออะไรได้บ้างครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ถนนคนเดินครับผม
Angel พาชิม
오빤 강남스타일. 강남스타일.
สวัสดีชาว Gift on TV นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ ถนนคนเดินอุดรธานีนะครับ Big Angel ครับ
ผมเฟย Angel นะครับ
อาหาสองหนุ่มที่ต้องบอกได้เลยว่าหล่อที่สุดนะครับ เดี๋ยวยังไงไปลุยกันเลยแล้วกันกับถนนคนเดินอุดรธานีครับผมไป เดินมาเจอร้านขนมจีบนะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแวะซื้อกันสักกล่องหนึ่งแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้เรามาสะดุดอยู่ที่ร้านตุ๊กตา handmade นะครับ
เนี่ยตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยแอ๊บแบ๊วทุกตัวเลย
ดูเจ้าของร้านสักนิดนึงครับ น้องอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อนัทครับ
ขายอะไรครับวันนี้เป็นตุ๊กตาอะไรเอ่ย
เป็นพวงเป็นพวงกุญแจ handmade ครับพี่ชื่อร้านว่าร้านตัวอย่างฮะ
ตัวหยังใช่ไหมตัวนี้เรียกว่าตัวไอหยัง
เป็นเป็นแบบสไตล์แบบ monster ทุกตัวครับประหลาดประหลาดนะพี่
คำว่า handmade ก็คือทำด้วยมือเลยใช่ไหม
ครับผมทำ
ใช้มือทำ
ใช้มือครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรครับ
ไม่ใช้เครื่องจักร
นี่ทำเองทุกตัวเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ตัวครับ
พี่จัดให้เลยตัวหนึ่ง เอาตัวไหนดีพี่เอาไปฝากสาวที่หนึ่งสาวเยอะ เอาตัวนี้แล้วกันขี้ขุหน่อย
오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자.
มาสะดุดนะครับที่กระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าอะไรครับน้องครับ handmade เลยทำเองเลยไหมครับเนี่ย อะไรคือ สอง เอ เอ็ม บอกด้วยนี่คือวงเกาหลีใช่ไหม สอง พี เอ็ม วงเกาหลี ไปดีกว่าครับโชว์ความบ้านนอกอีกแล้วไป เดินไปเดินมาไม่รู้น้องเฟยหลงไปไหนเดี๋ยวพี่บิ๊กคงได้เดินตามหาคนเดียวแล้วแหละนะครับ อะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ
น้ำผลไม้ครับผมยินดีชิมฟรี
อันนี้คือชิมฟรีนะครับอะไรที่มันฟรีเนี่ยพี่บิ๊กชอบชิมก่อนนะ
ตัวนี้เด็ดครับ
เบิ้ลได้ด้วยขอเบิ้ล เอาอีกได้ไหมครับ
อ่ะยินดีครับยินดีครับผม
ขอสีเขียวมั่ง <laughs> โอ้ อีกสักแก้วได้ไหมครับ
โอ้เต็มที่ครับ
<laughs> เราต้องผ่านตรงนี้บ่อยๆซะละ
ร้านพี่กินฟรีทั้งคืนไม่มีตังค์ก็กินได้
อันนี้พูดเองจากปากนะ
จริงครับ
<laughs> อีกสักแก้วนะครับ
อ่ะยินดีน้องรสนี้น้ำลิ้นจี่ของพี่ครับ
อันนี้คือลิ้นจี่นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นส้มนมสด
ผม ผมคงไม่ได้ซื้อแหละผมไม่ได้ซื้อ
โอ้ไม่เป็นไรครับร้านพี่
โอ้ขอบคุณมากครับผมห่อห่อกลับไปฝากเพื่อนที่สถานีได้ไหม
โอ้เต็มที่ครับผม
อันนี้คืออะไรครับโปรโมทนิดนึงครับ
อ่าอันนี้คือน้ำร้านน้ำผลไม้น้ำไอเดียนะครับสินค้าของพี่ตัวนี้พูดได้ง่ายก็คือผู้ชายขายน้ำนะครับร้านพี่ไม่มีตังค์ก็กินได้ครับผม
ขายวันละกี่น้ำครับ
มาละหกน้ำครับผม
วันละหกน้ำไม่หมดแรงแย่เหรอ
ยังครับยังครับ
หมายถึงขนของมาขายหมดแรง
มีหกรสชาตินะครับหกน้ำหกรสชาติไม่มีตังค์ก็กินได้ร้านพี่ขอฟรีๆก็กินได้ครับ
สวัสดีครับคุณหมู
ครับผมครับว่าไงครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ขายดีไหมครับที่ถนนคนเดิน
ก็ตอนนี้ห้าหมื่นแล้วครับ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นที่หรือเปล่าครับ
ประมาณนี้อ้าว
เอาประมาณ
ไม่ใช่นี้จริงๆครับประมาณนี้มีขายที่นี่ที่เดียวไม่มีขายตามห้างตามท้องตลาดนะครับของไอเดียนะครับคือล็อกที่สิบเก้าที่นี่ที่เดียวครับแล้วก็
ล็อกที่สิบเก้า
ใช่ครับทุกวันเสาร์เท่านั้นครับ
ขอบคุณมากครับอย่างที่ว่าไว้ว่าอยากกินไอติมนะครับมาถึงที่ร้านไอติมแล้วมาสะดุดอยู่ร้านไอติมร้านหนึ่งนะครับเจ้าของร้านอยู่ไหนเอ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับอันนี้คือไอติม
อ่ามันเป็นไอศครีมนมครับ
ไอศครีมนมนะครับมีเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ เป็นพวก ใช่เป็นแบรนด์ของตัวเองครับ
นะครับทำเองเลย
ทำเองครับ
ถ้วยเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้วยละยี่สิบครับ
โอ้ถ้วยละยี่สิบครับผม
ครับ
มีรสชาติอะไรบ้างครับ
อ่า วันนี้ที่นำมานะครับ มีโอริโอ อันนี้เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับเอ้ย
อันนี้เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
ครับ มีไอศครีมโยเกิร์ตด้วยครับ ลำลูกเกดนะครับ อันนี้เป็นพวกไอไอศครีมมะพร้าวน้ำหอม
มีหลายรสเลยแล้วก็ทำเองด้วยขายที่ไหนบ้างครับ
เยอะครับ ก็มีขายที่อ่า ตลาดโบเบครับด้านหลังตลาดจีนนะครับ
ครับผม
แล้วก็มี
อันนี้คือประจำเลย
ที่นี่จะเป็นทุกศุกร์กับเสาร์อะครับ
ที่นี่มาได้นะครับทุกศุกร์และก็เสาร์นะครับที่ถนนคนเดินอุดรธานีด้วยเดี๋ยวผมอุดหนุนแล้วกัน
ครับ ครับ
สักถ้วยหนึ่งเอาเป็น อาร์ โอ อี นี่แหละขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหายไปไหนมา
เดินตามหาพี่บิ๊กก็แหละ พี่บิ๊กก็หายไปไหนมา
เหรอพี่พี่เอเจนก็ตามหาน้องเฟยตั้งนานนึกว่าอยู่ไหน
ในจักรวาลแห่ง
แห่งนี้บ้าแล้วนะครับวันนี้ได้ของมาฝากน้องๆ Angel เยอะเลยนะครับทริปนี้เนี่ยต้องขอบคุณเลยนะครับในส่วนของนี่เลยถนนคนเดินอุดรธานีนะครับใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งแล้วก็รวมไปถึงสินค้า handmade อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มาได้ทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับ
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองหรือว่าแผ่นซีดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นี่มีครบทุกอย่างครับ ถนนคนเดินอุดรธานีฮะ
ขาดอย่างเดียวกิ๊กเก่ามือสองนะครับผมทริปหน้าเจอกันนะครับกับคลิป Angel on TV ในช่วง Angel พาชิมกับพี่พี่ Angel ทริปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมนะครับมีที่ไหนเด็ดๆฝากได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กิฟต์ Angel เรดิโอ Big Angel น้องเฟย Angel ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.